มื้อนี้เฮามาสำรวจถ้ำ โอ้ หม่องนี้เป็นโถงไปเลยตัวนี้ โอ้ มันเป็นอันหม่องคนนั่งบ่นี่ คือจั่งใดนี่ครับ มันเป็นโถงไปเลยเนี่ย
แม่น
คือเพิ่นโต่งเอาขี้เกียจบ่ ผมว่าแม่นเด้เนี่ย เพิ่นน่าสิโต่งเอาขี้เกียจนี่
ให้ขี้เกียจไหลลงพุ้น
แสดงว่ากลิ่นขี้เกียจเด้นี่ แสดงว่าเกีย ขี้เกียจมันสิมาอยู่แถวนี้นี่
ครับ
ฮอยตักนี่
นี่แสดงว่าหม่องเขาเจ้าเฮ็ดอันกันขี้เกียจไว้
อ๋อ
ทางไปแล้วตันแล้ว
ขี้เกียจถืกกลิ่นนี่
เอาขี้เกียจไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ฮะ
เอาขี้เกียจไปเฮ็ดหยัง
ขี้เกียจนี่เขาเจ้า โดยมากเขาเจ้าจะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยผสมกับขี้งัวขี้ควาย แล้วก็ผสมปุ๋ยเคมี
เอาแล้วเฮ็ดมือเด้อซะ
บ่แม่นขี้เกียจตัวนี้ ขี้เกียจตัวนี้คือเกีย ขี้เกียจนี่หมายถึงว่าขี้คาง